ใช้ไม้ที่ตัวกล้องเสียงแตกแน่นอน ด้านในนี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้ ที่ชาร์จจุดบุหรี่ ที่เป็น USB เสียบแล้วมีไฟ เราจะมาดูกันณตรงนี้ ด้านในอาจจะมีงูก็ได้ ต้องค่อยๆ แกะด้วยความระมัดระวัง ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ ถุงพลาสติกที่ห่อหุ้ม มีของอยู่ด้านใน เราก็จะมาแกะกัน แกะสิวะ แกะสิวะ แป๊บหนึ่งนะ มันยากเหลือเกิน ถ้ามันยากมันซา คุณก็สามารถตัดได้ หลุดเฟรมป่าวะกล้อง ไม่หลุด นี่นะ เราแค่เฉือนเบาๆ เพราะว่าอาจจะโดนสินค้าอยู่ข้างในก็ได้ หรือของแถม เหนียวจัง เหนียวจัง จะกรีดอีกทีหนึ่ง
มีดพี่นิกมันไม่คม
ใช่ มีดไม่คม มีดขึ้นสนิมสับปะรังเค อืม เอากล้องวางไว้ที่พื้น เออ เดี๋ยวลองเอากล้องวางไว้ที่พื้นดูก่อน อ๋อ ใช้ได้เว้ย โอเค กลางลำเลนพอดี ข้างในก็คือกล่อง เห็นไหม นี่มันคือ มันจากอะไรไม่รู้อะ มีมี่เนี่ย โลโก้เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย สีเนี่ย นี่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  เออ นั่นแหละ ทีนี้เราก็จะแกะ มันถูกซีลมาด้วยไอ้ใส่ตรงนี้อย่างดี ทีนี้ตรงนี้อย่างดีเลย เราจะทำการเปิดซิงมัน งับ เรียบร้อย ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง <laughs> อ่า ด้านใน อุ้ย อุ้ย ของดีว่ะ มันไม่ใช่พลาสติก มันเป็นเหล็กว่ะ โอ้ เนี่ย วัสดุเนี่ย ไม่ใช่เหล็ก เอ้ย ไม่ใช่พลาสติก อู้ เหล็กจริงจังเลยนะเนี่ย เนี่ยเหล็กจริงจังเลยนะ โอเค ของดีที่ไม่ใช่ขิงดองอยู่แล้ว มีรอยนิ้วมือของเรา เริ่มต้น โอเค สวยงามเนี่ย มันบอกเลยมันไม่ใช่พลาสติก มันเป็นเหล็ก เหล็กจริงๆอ่ะ รู้สึกถึงความหนัก ด้านในนี้ก็เป็นรู USB เนาะ ซูมป่ะ ต้องซูมป่ะ ระยะโฟกัสอยู่ประมาณนี้ ไอ้ตรงรอบๆนี้ก็จะเป็นไฟ เสียบไป เสียบแล้วข้อเบ้านี่ก็จะเป็นไฟ ไม่รู้ไฟสีอะไร สีฟ้า สีขาว สีเขียว โอเค แค่นี้จบ ไว้เจอกันใหม่